สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้พามาดูสวนหลังบ้าน วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมปี ห้าเก้า นะคะ หรือว่า July วันที่ สิบเจ็ด ปี สองพันสิบหก นะคะ หลังจากหนึ่งเดือนที่ตาอัปเดตไปนะคะ ที่เพื่อนให้ต้นกะเพรามานี่ต้นกะเพราโตๆแล้วค่ะ นี่เด็ดกินไปหนึ่งรอบ สองรอบแล้ว โตเยอะเลยค่ะ คอยเด็ด เด็ด เด็ดยอดเขานะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเด็ดยอดเนี่ย เขาก็จะขึ้นมาอีกสอง สองยอด เห็นไหม เด็ดยอดหนึ่งออกไป เขาก็จะขึ้นมาอีกสองยอด สองกิ่งนะคะ เด็ดแบบนี้ เด็ดออกไปเลย นี่นะคะ เขาจะได้โต แล้วก็มีใบเยอะๆ ขึ้นเป็นพุ่มให้เรา เด็ดยอดออกไป ก็ แต่ก็เด็ดทุกวันนะคะ พอเด็ดแล้วเขาก็จะแตกเป็นสองกิ่งสองกิ่งขึ้นมา นี่ค่ะ นี่ นี่ก็สองกิ่งสองกิ่ง โตแล้วหนึ่งเดือน เก็บกินไปสองรอบแล้วค่ะ ส่วนนี้เป็นต้น <laughs> โผล่มานิดเดียวเอง เห็นไหมคะ นี่ ผักชีฝรั่ง ตัดตัดเขาโกรนเลย ขึ้นยากยาก แต่ก็เริ่มมีใบละ นี่เป็นกระเพราค่ะ ส่วนอันนี้ ผักชีที่โรยๆเอาไว้โตแล้วนะคะ นี่ผักชี เป็นหย่อมๆ โรยไว้ตามยาวนี่เลย ขึ้นแค่เนี้ย นี่ต้นโตละ ผักชีไทยนะคะ ซื้อมาจากเมล็ดมาจากเมืองไทยตั้งสี่ห้าปีละ เอามาโรยเขาก็ขึ้น แล้วก็จะมีต้นหอมนิดหน่อย ส่วนอันนี้เป็นใบชะพลูก็เริ่มโตแล้ว ออกใบเยอะแหละนี่ ก้านเขาก็เริ่มเลื้อย นี่ค่ะ ก้านเริ่มยาว ส่วนอันนี้เป็นพริกซื้อมาจากที่อเมริกานี่แหละค่ะ ต้นก็เริ่มโตมีดอกแล้วนะ แล้วก็มีอีกสองพริก อันนี้เป็นพริกเหลือง นี่ พริกเหลือง แล้วก็อันนึงก็เป็นพริกเหมือนกัน พริกเม็ดใหญ่ๆ ต้นนี้ก็พริกค่ะ เริ่มมีดอกแล้ว ส่วนอันนี้เป็นมะเขือ มะเขือสีเขียว มะเขือยาว ซื้อมาจากที่นี่ละค่ะ ซื้อจากที่อเมริกา ส่วนอันนี้โหระพา โหระพาตะก็โตแล้วเห็นไหมคะ จิ้มก้าน ก้านเล็กๆเนี่ย ขึ้นเต็มเลย ก็เหมือนกันนะนะคะ ก็เด็ด เด็ดยอด เนี่ยยอดแบบเนี้ย เด็ดออกไปเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกออกมาอีกสอง อีกสอง เนี่ยพวกเเห็นไหมคะ อันนี้ อันนี้ตาเด็ดไปเขาก็ออกมาอีกสองหนึ่งสอง ก็จะเป็นพุ่มใหญ่ๆ นี่ก็เด็ด เด็ดไปแล้ว นี่ก็หนึ่งสอง อันนี้เป็นพริก เด็ดใบเขาทิ้งไป <laughs> มีลูกน้อย เขาเรียกว่ากระแหลน ออกมาสักหนึ่งลูก ก็ไม่ค่อยโตไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้อะไรเจาะข้างล่างหรือเปล่า นี่ นี่ก็ยังเป็น โหระพาเดี๋ยววันนี้ตาจะ ตัดนะคะ ตาจะทำห่อหมก อันนี้ก็ได้กินแล้วค่ะ อ่ะมาดูอันนี้ อันนี้เป็นมะเขือเปราะ มะเขือเปราะเพื่อนให้มา ถ้าใครดูวิดีโอครั้งที่แล้วนะคะ ต้นนิดเดียวเอง ที่แรกคิดว่าจะไม่โตนี่โตแล้วค่ะ นี่ ดูลำต้นใหญ่แล้ว แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีดอกแล้วด้วย เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ นางมีดอกแล้วนะ เนี่ยค่ะ นี่นี่อันนี้ คงจะได้กินเร็วๆนี้นะ นี่ ก็มีอยู่หนึ่งต้นสองต้น สามต้นสี่ห้าหกต้น ตายไปหนึ่งต้น เพราะว่าไม่รู้เขาไม่โต เนี่ยค่ะ นี่ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะมะเขือเปราะ นี่กระบะที่สองนะ ต่อไปเป็นถั่ว ถั่วยังไม่ได้กินหรอกนะคะ <laughs> เพิ่งเริ่มโต นี่ อันนี้เป็นถั่วอะไรจำไม่ได้ละ น่าจะเป็นถั่วลันเตา เนาะ ก็เริ่มโตแล้วค่ะ ก็ทำไม้เลื้อย นี่อันนี้เริ่มเลื้อยละ แล้วส่วนด้านหลังเป็นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวก็โตนะ ยังไม่มีฝักหรอกค่ะ เพิ่งจะได้เดือนเดียว แต่โตน่าดูเลย นี่ลำต้น ต้นอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ต้นแค่เนี้ย บางๆ เราก็เลื้อยขึ้นมาละ เดือนเดียวเอง โตแล้วก็เลื้อยแบบนี้เลย นี่กระบะที่สามนะคะ ต่อไปกระบะที่สี่ นี่ก็ถั่วเหมือนกัน ถั่วพลูค่ะ ถั่วพลู นี่ก็เริ่มโตละ ต้นนิดเดียว ใบเขาเป็นเหมือนเป็นโรคอะไรสักอย่างเลย นี่เห็นไหม เดี๋ยวเด็ดให้ดู อืม เนี่ย สงสัยจะต้องเอาน้ำกระเทียม มาฉีด ยังไม่ได้ฉีดเลย เนี่ยต้นเขาไม่โตเท่าไหร่ แต่อันนี้เริ่ม อุ๊ย เริ่มมีดอกแล้ว คุณพระช่วย <laughs> ต้นนิดเดียวเองนี่ค่ะ เห็นไหมมีดอกแล้ว เดี๋ยวก็จะได้กินถั่วพลู เดือนเดียวเองค่ะ นี่เห็นไหม เขามีดอกแล้ว เดี๋ยวเขาก็คงค่อยๆเลื้อยขึ้นไป ส่วนนี้เป็นแตงกวาจ้ะแตงกวา ดอกคลึบเลย แต่ยังไม่เห็นลูกนะ เดือนเดียวเองค่ะนี่ นี่ค่ะต้นแตงกวาเดี๋ยวให้ดูไกลๆ เห็นไหม เขาเลื้อยขึ้นค้างที่ ตาทำเอาไว้ให้เขาแล้วนะคะ ส่วนนี้กระบะที่สี่ไปแล้วนะคะ ต่อไปกระบะที่ห้า อันนี้ตาจะ โอ้ย อันนี้เป็น ฟักทอง ฟักทองที่ตะเพาะเอาออกมาจากเมล็ดแล้วนะคะ ที่ทำวิธีการเพาะให้ดูแล้วนะคะ เห็นไหมคะ โตแล้ว นี่ อันนี้ยิ่งโตเลย จะได้มีฟักทองเหนียวๆเอาไว้ผัด ส่วนดินช่วงตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะจะเพื่อนให้ตำลึงมา เดี๋ยวจะไปซื้อค้าง แล้วก็จะเอาตำลึงมาลง ไว้ทำต้มจืดกิน ส่วนอันนั้นเป็นมะนาว ต้นนี้แต่ว่าจะตัดทิ้งละ มันเป็นโรค หน้ามันไม่มีลูกเลยอะ สงสัยต้องตัดทิ้งแล้วก็บำรุงใหม่ หรือว่าจะขุดซะเลย นี่ค่ะ ก็อัปเดตให้ดู สวนผักหลังบ้านเล็กๆนะคะ เดือนเดียวเห็นไหม โตแล้ว ถั่วฝักยาวอีกหน่อยก็ได้กินแล้วค่ะ มะเขือเปราะ โหระพา พริก หอม ผักชี ใบกระเพรา แค่นี้เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูกันนะคะ ปลูกผักหลังบ้านไว้กินเอง ไม่ต้องซื้อค่ะ ยิ่งอยู่ไกลบ้านนะคะ ประหยัดไปอีกเยอะเลย ประหยัดเวลาด้วย เดี๋ยวตาจะมาเด็ดใบโหระพานะคะ ไปทำห่อหมกค่ะ เดี๋ยวเราจะได้กินห่อหมกปลาอินทรีอร่อยๆกันวันนี้นะคะ เนี่ยข้างหลังเนี่ย เห็นไหมคะ โตละ ได้กินแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเด็ดกัน ก็เด็ดยอดไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาก็โตค่ะ ตัดออกมาเลย ตัดประมาณอย่างเงี้ย เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกค่ะ ไม่ต้องกลัว ตัดให้กรวนไปเลย ปลูกผักเองก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้อง ขับรถไปไกลเนาะ มันเปลืองน้ำมันด้วย แล้วก็ได้กินผักเอง ผักที่ตะปลูกนี่ไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ ก็โตตามธรรมชาติ ยิ่งตัดก็ยิ่งโตนะคะ ไม่ต้องกลัว ดูดิ แค่นี้ก็พอทำห่อหมกแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ